สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูนนทีบุญญานันท์หรือครูนก วันนี้ครูมีคลิปการเรียนการสอนมาให้เด็กๆดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เฮฮาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ พี่ไทยว่าน้องๆ คงเคยได้ยินคำว่าสำนวน สุภาษิต และคำพังเพยกันมาบ้างแล้ว รู้หรือเปล่าขอรับว่าสามคำนี้มีความหมายเหมือนกัน หรือต่างกันอย่างไร พี่ไทยจะบอกให้น้องๆเข้าใจเองนะขอรับ สำนวนหมายถึง ถ้อยคำที่มีคารมคมคาย ความหมายไม่ตรงถ้อยคำ แต่เป็นที่เข้าใจกันแพร่หลาย กินใจผู้ฟัง เป็นคำที่สั้นและกระชับด้วยนะขอรับ เช่น คำว่าถูกยกเค้า หมายถึง ถูกขโมย คำว่ามือแข็ง หมายถึง ไม่ไหว้ผู้ที่ควรไหว้ คำว่า โง่เง่าเต่าตุน หมายถึง โง่ที่สุด คำว่า สุกเอาเผากิน หมายถึงทำพอเสร็จ คำว่า ปากหนัก หมายถึง ไม่กล้าพูด คำว่า น้ำท่วมปาก หมายถึง พูดไม่ได้ขอรับ ส่วนสุภาษิตนั้นหมายถึง ถ้อยคำที่ดีงาม ให้ข้อคิดคติสอนใจ มีถ้อยคำคล้องจองกัน เช่น รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม น้ำลดตอผุด ไก่ได้พลอย และมะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก คราวนี้มาดูเรื่องของคำพังเพยกันบ้างนะขอรับน้องๆ พี่ไทยว่าน้องๆ คงเคยได้ยินมาบ้างแล้วล่ะ อ๋อ คำพังเพยหมายถึง สำนวนที่ใช้กันติดปาก มีความหมายเชิงเปรียบเทียบขอรับ เช่น ปลาหมอตายเพราะปาก ละเลงขนมเบื้องด้วยปาก ตำข้าวสารกรอกหม้อ ตีปลาหน้าไซ ดินพอกหางหมู เป็นต้นขอรับ ลองเข้าห้องสมุดที่โรงเรียน แล้วหาความหมายของสำนวน สุภาษิตและคำพังเพยเหล่านี้ดูนะขอรับ สวัสดีขอรับ
ค่ะ ส่วนงานวันนี้ให้เด็กๆดูภาพต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ